นังทุกขโรคปยาวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ เคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เกลื่อนเคราะห์ ขอให้กลายเคราะห์วันขอให้หายวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยาชัยยาอิติปิโสภะคะวาอรดีรัสมิพระพุทธคุณังอรดีรัสมิพระธรรมเมตตาอรดีรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ สัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ เคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์ ขอให้กลายเคราะห์วันขอให้หายวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยาชัยยาอิติปิโสภะคะวาปาจิมรัสมิพระพุทธคุณาปา รัสมิพระธรรมเมตตา พระสังฆานังทุกขโรคปยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือน วันเคราะห์ปีขอให้เกลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลายเคราะห์ ขอให้หายวิวันชัยเยสัพพทานังสัพ ลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาปายะรัสมิพระพุทธคุณาปายะรัสมิ ยาวรัสมิพระสังฆานังตุกโรกปยาวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์ เคราะห์ปีขอให้เกลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลายเคราะห์ ขอให้หายวิวันชัยเยสัพพตานังสัพ ลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิพระธรรมเมตตาอุดรรัสมิพระสังฆานาตุกโรคปยาวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์ เคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลายเคราะห์วันขอให้หายวิวัชชัยเยสัพพตานาสัพพลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาอีสานรัสมิพระพุทธคุณาอีสานรัสมิพระธรรมเมตตาอีสานรัสมิพระสังฆานังตุกโรกปยาวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์ เคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เกลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลาย วันก็ให้หายวิวันชัยเยสัพพตานาสัพพลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวาปตวีรัสมิพระพุทธคุณาปฐวีรัสมิพระธรรมเมตตาปฐวีรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคปยาวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือน ปีขอให้เกลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลายเคราะห์วันขอให้หายวิวัฒน์ชัยเยสัพพตานาสัพพลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุชัยยะชัยยะอิติปิโสภะคะวะอากาศสมิพระพุทธคุณังอากาศสมิพระธรรมเมตังอากาศสมิพระสังฆานังทุกขโรคปยาวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสก สัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์ เคราะห์ปีขอให้เกลื่อนเคราะห์เดือนขอให้กลายเคราะห์วันขอให้หายวิวันชัยเยสัพพตานาสัพพลาปังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมกะจะวายพระเทมีโพธิสัตว์โตปิญโยด้วยเนคขมะบารมีพระจินสี อุบาทบังเกิดเลิศล้ำเรือรองรัศมีสีทองจากพันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีข้ามพ้นทุกขี พ ด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้ากามฟังคำด้วยสำเภาแก้วกามด้วยสำเภาทองนำศาสตร์ลอยลองกามปนถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังกามด้วยพระทุกขังกามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม พุทโธ นะโมก็จะไหวพระมหาจาโนโพธิสัตว์โตปิญโยด้วยวิริยะบารมีพระจินสี โอบาทบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีต่อจากพันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี กำพ้นทุขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้ากามฟังคำด้วยสำเภาแก้ว ด้วยสำเภาทองนำศาสตร์ลอยล่องกามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมก็จะไหวพระสุวรรณสัมโพธิสัตว์โตปิญโยด้วยเมตตาบารมีพระจินสีโอบัติบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองจากพันรังสี พระเจ้าโปรดสาตัวโลกโลกีกำพ้นทุขี พ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้ากามฟังกามด้วยสำเภาแก้ว ด้วยสำเภาทองนำศาสตร์ลอยล่องกามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจังข้ามด้วยพระทุกขังข้ามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัม พุทโธ นะโมกะจะวายพระเนมิราโพธิสัตว์โตปิญโยด้วยอธิษฐานบารมีพระจินสีโอบาบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทอง พันรังสี พระเจ้าโปรดสาตัวโลกโลกี กำพ้นทุขี พ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้ากำฟังกำด้วยสำเภาแก้วกำด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องกำพ้นถึงฝั่งกำด้วยพระอนิจจัง ด้วยพระทุกขังกามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมกะจะไหวพระมโหสถโพธิสัตว์โตปิญโย ด้วยปัญญาบารมีพระจินสี โอบาบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทอง สี พระเจ้าโปรดสาตัวโลกโลกีกำพ้นทุขีพ้นด้วยบารมี อเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้ากำฟังกำด้วยสำเภาแก้วกำด้วยสำเภา นำศาสตร์ลอยล่องกามพ้นถึงฝั่งกามด้วยพระอนิจจัง ด้วยพระทุกขังกามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมกะจะไหวพระภูริทัตโพธิสัตโตปิโยด้วยศีลบารมีพระจินสี โอบาทบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทองจากปันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกีกำพ้นทุกขีพ้นด้วยบารมีอเนกอนันตังพระเจ้าได้ตรัสเหนือรัตนบัลลังก์พระเจ้ากามฟัง ด้วยสำเภาแก้วกามด้วยสำเภาทองนำสัตว์ลอยล่องกามพ้นถึงฝั่งข้ามด้วยพระอนิจจัง ด้วยพระทุกขังกามด้วยพระอนัตตากุศลสัมปันโน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมก็จะไหวพระจันทกุมารโพธิ ปิญโยด้วยขันติบารมีพระจินสี โอบาทบังเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทอง พันรังสี พระเจ้าโปรดสาธุโลกโลกี